หลวงปู่อย่าลืมนะพรุ่งนี้ หวยจะออกแล้วนะครับหลวงพ่อ บอกเทวดาประจำ สมัยไปอยู่กับหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณวัดป่าท่านก็ไล่ให้ไป ไปเรียนไปสอบ ไปเรียนนักธรรมตรีบอกโอ้โหไม่เรียนหรอกครับ แก่แล้วไปสวดมนต์ดีกว่า มาเลย เลยไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสที่ไหนเลย เลยอยู่อย่างเนี้ย ประมาณนี้แหละ ที่นี่ก็เหมือนทั่วไป เป็นที่ ศึกษาเรื่อง การเวียนว่ายตายเกิด ศึกษาเรื่องผีศึกษาวิญญาณ ศึกษาเรื่องอารมณ์ ศึกษาเรื่องลม เวลาสวดมนต์ ไม่มีใครอารมณ์เสียฮะเวลาสวดมนต์เนี่ยมีไหมตู้อารมณ์เสียเวลาสวด ไม่มี แสดงว่า ถ้าอารมณ์เสียแสดงว่าไม่สวดมนต์นะ ใช่ไหม เออถ้าคนสวดมนต์อารมณ์จะไม่เสีย แต่ยังไงก็ไม่เสีย ใช่ไหมตัวว่าไหม ด่าใครไม่ได้แล้วตอนสวดอ่ะ แสดงว่ายังด่าอยู่ก็แสดงว่าในสวดมนต์ แต่ทางนึกคงมีอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นจะแก้ไขชีวิตนะปัจจุบันเนี่ย สำคัญที่สุดปัจจุบันคืออนาคต มันมันต้องทำนะไม่ทำไม่ได้ อย่าไปหวังอะไรในโลกนี้เลยยุคนี้ มันไม่ได้ปลอดภัยหรอกฮะ สิ่งที่หวังมันคงจะไม่ได้อะ บางทีสิ่งที่ได้มันก็จะไม่ได้หวังอะไรประมาณนั้นนะ หลวงตาเป็นประเภท ถ้าอารมณ์ไม่ดีเนี่ย หลวงตาไม่ค่อย ไม่ค่อยจะ สนใจเท่าไหร่นะ มักจะหลีกหลีก เพราะกลัวจะซึมเข้าไปเลย ตั้งแต่นั้นไม่เป็นฆราวาสละ เพราะหลวงพ่อท่านว่าอารมณ์เสียเนี่ย มันเป็นตัวบั่นทอน บั่นทอนคลื่นที่ดีถ้าอารมณ์เสียคลื่นคลื่นที่ดีก็หายไป ถ้าอารมณ์ดีคลื่นที่ดีมันก็ดีต่อไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ถ้าอารมณ์เสียตัดปั๊บเนี่ยกลัวจะเข้ามาในอารมณ์ดีนะ กลัวจะต่อได้นะโอ้ บางทีเป็นเดือนเดือน บางคนอารมณ์เสียกับเพื่อนเดียวกันนี่นะ โอ้เป็นปีบางคน ผัวเมียอารมณ์เสียนิดนิดหน่อยหน่อยแค่นั้นเอง ไม่มองหน้ากันตลอดชีวิตยังมีเลย แค่เรื่องนิดเดียวนั่นเนี่ยเนี่ย ไม่นิดเดียวไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ไม่นิดนะโต มันไปตลอดชีวิตอะ เนี่ยคือ ผู้ที่ อารมณ์เสีย เพราะนั้น อย่าไปคบกับมัน ถ้ามันจะเริ่มเสียแล้วก็ เริ่มมาสวดมนต์นะเปลี่ยนเปลี่ยนขึ้น เปลี่ยนขึ้นบ่อยๆตามที่หลวงพ่อท่านสอนหลวงตาไว้นะ ถ้าเสียบ่อยๆนั้นมันเกิดจาก มันจะเกิดวจีกรรมก่อน มันก็ไปกายกรรม ประมาณละ ถ้ากายกรรมมันก็จะเกิดการ ฆ่ากันผัวเมียทำไมฆ่ากัน เออ ตอนที่มันรักกันมันมันจะคิดว่ามันจะฆ่ากันไหม ไม่คิด <laughs> ไม่เคยคิดออก แต่ถ้าบันทึกอารมณ์เสียไปเรื่อยๆเนี่ย มันยาวไปเรื่อยๆเนี่ย เหมือนกับน้ำอ่ะมันเดือดไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ระเบิดแล้วแหละ เหมือนกันนะมันชินนะ ความเคยชินนี่ แก้ยากนะหลวงพ่อท่านว่าเองชิน เองชินในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันแก้ไขยากในอนาคต เพราะกลัวกลัวเองจะ หนีจากอารมณ์ที่เสียมาเข้าอารมณ์ที่ดีเนี่ยมันต้องใช้เวลา เสียเวลาในการเปลี่ยนอีก ใช่ไหม เสียเวลาในการพิจารณาถ้าอารมณ์เองดีไปเรื่อยๆเนี่ย คลื่นของความดีในโลกเนี่ยมันก็มา เองเป็นอะไรเองอยากเป็นอะไรอ่ะ อยากเป็นพระเจ้าอยากเป็นพระปัจเจก อยากเป็นหนอพุทธภูมิสาวกภูมิ ปัจเจกภูมิเนี่ยเองก็จะเข้ามาในคลื่นนะ คลื่นตรงนั้นเองมันก็จะมี ตั้งแต่หยาบ ไปกลางไปละเอียด ถ้าอารมณ์เสีย มันก็ปิดคลื่นอ่ะมันก็เรียนเรียนต่อไม่ได้ เส้นก็ไม่มีแล้วเส้นก็หายไป เส้นความรู้พิเศษก็หายไปอีกหายไปหมดแหละ กลัวจะต่อได้โอ้โห เสียใจแท้ๆช่วยอะไรไม่ได้ ขอให้เหมือนเดิมก็แล้วกัน ถ้าอารมณ์ดีสิ่งสิ่งที่ดีมาหมดฮะ แล้วในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยโคตรง่ายเลยฮะ มีคนถามฮะ หลายคนนะ คนที่ปรารถนาเป็นหน่อพุทธภูมิเป็นพระเจ้านะในอนาคตเนี่ย เริ่มจะตั้งสัจจะอธิษฐานแล้ว กระแสจิตเขา ก็จะไปเป็นคลื่นเดียวกันกับโพธิสัตว์ ตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมนู่นแหละมาองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้า เริ่มบันทึกบุญแล้วฮะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเป็นบุญฮะ เป็นบุญเลยฮะสายใยบุญมันจะเพิ่มตลอดชีวิตเลยฮะ พอสายใยบุญเพิ่มก็พอพอตายแล้วมันก็เกิดเลยทันที เกิดบันทึกบุญทันที ท่านถึงบอกว่า พอเองอธิษฐานปั๊บเองบันทึกบุญไปเลยตลอดชีวิต เก็บทุกอย่าง เก็บทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงนี่แหละ ห่างจากโลก สังคมโลกห่างทันทีเลย ห่างจากกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมในคลื่นที่มีห่างหมด คือห่างจากมันอ่ะ ให้มันอยู่อย่างเดิม ให้มันทึกบุญให้มากที่สุด ตลอดชีวิตอ่ะ ลองคิดดูสายใยบุญมันจะไปขนาดไหนอ่ะ ไม่รู้อะไรเลยคงไม่ใช่แล้ว ความรู้สึกมันจะเริ่มเริ่มรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ เขาจะตัดหมดเลยฮะ ตัดสังคมโลกหมดแล้ว หนีด้วยซ้ำไปบางคนอ่ะ เพราะว่า ไม่ได้มีประโยชน์อะไร เพราะทุกคน ทุกชีวิตถ้ารู้แล้วเนี่ย มันทำได้ตอนเป็นมนุษย์ มีรูปมีนามแล้วนะ เวลาออกจากร่างไปแล้วเนี่ยทำไม่ได้นะ มันก่อกลับทันที ที่ถ้าเราไม่ฝึกเนี่ยเราจะกำหนดเกิดได้ไหม ยากละไม่มีครูบาอาจารย์ยิ่งซ้ำแล้ว ไม่มีสายใยกับ ความดี กับโพธิสัตว์กับปัจเจกหรือกับผู้ที่ปรารถนาไม่เกิดในอนาคตก็ยากแล้ว ไม่มีพวกแล้ว ไม่มีพวกไม่มีใครสนับสนุนละ ไม่มีสายใยกับใครแล้ว <laughs> ยากแล้ว เพราะฉะนั้นมันต้องมีความอดทนนะ อดทนใน ในการบันทึกบุญ อดทนนะบันทึกบุญนะไม่ใช่ไม่อดทน อารมณ์เสียเนี่ยเราสามารถจะอดทนได้ ไม่คบกับมันนะ ก็เปลี่ยนมาสวดมนต์มั่ง แผ่เมตตามั่งโมทนาบุญบันทึกบุญมั่ง เมื่อคืนคุยเรื่อง พระ พระที่แจกไป หรือพระที่มีรูปลักษณ์หลวงปู่นะ นั่นเป็นเป็นที่ปรึกษาชีวิตแล้ว หลวงตาปรึกษาชีวิตกับพระหลวงพ่อ ตั้งแต่ องค์แรกที่ท่านให้มา เวลาสวดมนต์เองให้เองนึกถึงพระท่านบอก จิตให้อยู่กับพระ ให้อยู่กับบทสวด จะเป็นบทไหนก็ สวดเหมือนกันแหละ ที่เกี่ยวข้องกับ ไตรสรณาคมมีคำว่าพุทธ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหละ มันแตก สายใยออกไปตามแต่ละบทนั่นแหละทั้งว่า ตามแต่ละบทตามแต่ละคลื่น ตามแต่ละความหมาย ตามความรู้สึกของบทที่สวด ใช่ไหมทุ เหมือนร้องเพลงอะ ร้องเพลงกับ มันก็จะเข้าไปใน เพลง <laughs> ความรู้สึกของเพลงที่ร้องนั่นแหละ เพลงเศร้ามันก็เศร้าเพลงสนุกก็สนุกเพลงเฮฮาก็เฮฮาประมาณนั้นแหละ สวดมนต์ก็เหมือนกัน แต่ละบทก็คล้ายๆกันแต่มันเป็นพุทธมนต์ มันเป็นธรรมชาติ มันเป็น บารมีที่พระพุทธเจ้าพระปัจเจกหรือพระอรหันต์ ที่ท่านทิ้งไว้ในโลกเอาไปไม่ได้ฮะ อยู่นะ พระเจ้าจะมีความรู้สึกเราสวดมนต์ เหมือนกับคนที่ยังไม่เกิดเนี่ย จิตจดจ่ออยู่กับพุทโธ ถึงพุทโธเมื่อไหร่ก็ไม่เกิด แต่มันยากหน่อยนะ มันต้องจดจ่อตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเป็นนักบวชนะ พอตื่นขึ้นก็จ่อแล้วตื่นขึ้นก็จ่อแล้ว หลับไปเรื่อยๆก็จ่อไปเรื่อยใช้เวลาค่อนชีวิตแล้วบางองค์ บางองค์แก่ กว่าจะถึง บางองค์ถึง สามสี่ ปีก็ถึงแล้ว เพราะเหตุไรเพราะอดีตเนี่ย ปัจจุบันมันมาจากอดีตเนี่ย ถ้าอดีต มี ปัจจุบันทำ มันก็ดึงอดีต มันก็ไวหน่อยเพราะเราบันทึกไว้แล้ว <laughs> คนที่บันทึก บันทึกนิดๆหน่อยๆไม่ใช่เวลาหน่อย ใช่ไหมล่ะเออ เราย้อนมาดูชีวิตเราเนี่ยเดี๋ยวนี้ ตั้งแต่เด็กมาแล้ว บันทึกอะไรมาล่ะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม รูปรสกลิ่นเสียง ตาหูจมูกลิ้นกาย นั่นก็คือกรรม ตลอดเวลา สูดลมหายใจเข้าออกด้วย ฝัน ถ้าฝันนะ ก็บันทึกอีกแหละ <laughs> ถ้าไม่ฝัน ก็ไม่บันทึกแสดงว่าพัก เนี่ยเห็นชัดๆเลยนี่คือธรรมชาติ ธรรมชาติของจิตธรรมชาติของเราล่ะคือจิตนี่เราตัวเรานี่เวียนว่ายตายเกิด มันไม่มีที่สิ้นสุดหรอก เพราะนั้น ถ้าเข้าใจในพุทธศาสนานะนะฮะ เข้าใจเรื่องนรกสวรรค์เข้าใจการเวียนว่ายตายเกิดเข้าใจเรื่องของกรรมโอ้ยไม่มีใครไม่สวดหรอก ไม่มีใครทำตัวเองให้เดือดร้อนหรอก ไม่มีใครทำร้าย ธาตุตัวเองหรอกเพราะจิตมันควบคุมอยู่ บางคนในเรื่องมากนะนี่โน่นนั่นนั่นเนี่ยอะไรไม่รู้ <laughs> หาเรื่องไง <laughs> หาเรื่อง <laughs> ใช่ไหมรู้ว่าไหมไม่มีเรื่องอะไรก็หาเรื่องไว้งั้นน่ะบางคนก็หาเรื่องเล่นโทรศัพท์ไป ก็ไปด่าเขาก็มีโทรศัพท์มันอ่ะ อันนี้อย่างโน้นอันนี้อย่างเงี้ยไปแล้วทั้งไม่ใช่เรื่องของเรา เสียเวลาไหม เสียเวลา โอ้ตายก็ไม่รู้แล้วไปไหน <laughs> หุย ภพชาติในยุคนี้นะมันสั้นสั้นสุดๆร้อยปีอ่ะ บางคนยังไม่ถึงร้อยปีเลย อยู่ในท้องก็ตายแล้ว บางคนออกมาไม่กี่ปีก็ตาย บางคนออกมาก็ ไม่นานก็ตายบางคนตายยากตายเย็น ร้อยกว่าปียังไม่ตาย <laughs> กรรมชัดๆกระแสของกรรม นี่นะกระแสของกรรมที่เห็น แล้วมาย้อนตัวตัวเราเองเนี่ย จิตเราควบคุมมันอยู่เนี่ย เออถ้าทำเรารู้นะ เราไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอกใช่ไหม <laughs> ถ้าในฝึกศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย หลวงตาว่าเร็วที่สุดละ ถ้าคนจะไม่เกิดหรือคนจะเกิดนะ จะสร้างบารมีเนี่ยโอ้ ไว นึกหลวงตานึกถึงหลวงตาเนี่ยเอา ตอนที่เข้าวัดเนี่ย มันก็เข้าแต่เด็กนะเพราะบ้านอยู่ติดข้างๆวัดนะ จะเข้าไปเที่ยวอ่ะ กราบพระก็กราบไม่เป็น กราบมันละจะไม่ได้นึกถึงว่ากราบ ยังจำไม่ได้เลยอ่ะพระที่กราบกราบบ่อยๆยังจำไม่ได้ท่านไม่ได้เลย <laughs> หลวงพ่อองค์แสนที่ ที่บ้านนะยังจำท่านไม่ได้เลยเพราะเวลาเรากราบเราก็ไม่ได้มองท่านนะ เรากราบมับมับเราก็ลุกไป ไม่ได้อธิษฐานไม่ได้อะไรเลยก็กราบทุกครั้งนั่นแหละจะไม่มา <laughs> พอเข้าวัดนั่นแหละ แต่ก็ยังกินเหล้าอยู่ ยังเที่ยวยังตอนทำงานก็ยังกินเกือบทุกวันน่ะ เข้าเทคทุกวันนะตุ๊ เมื่อก่อนมันมีเทคนะตัว ที่ทำงานหลวงตามันมีเทคอยู่ ปั๊มคานเทคไงตุ๊ รู้จักว่าปั๊มคานเทค เย็นๆเขาจะปูเสื่อ เขาจะขาย เนื้อแดดเดียวขายนู่นละแล้วก็ขายเหล้าด้วย เหล้ากวางทองเหล้าแม่โขงเหล้า อะไรอ่ะ สมัยโน้นอ่ะ อะไรนกอะไรนะเป็นรูปนกอ่ะ ประมาณนี้แหละจำไม่ได้ ขวดเท่าไหร่รู้เปล่า ใหม่ๆก็ยี่สิบเก้าบาทขึ้นไปเรื่อยๆสุดท้ายแปดสิบนู่น ประมาณนั่นแหละ ถึงถึงนึกว่าแปดสิบจำไม่ได้รู้สึกจะสามสิบนะ จำไม่ได้แล้วล่ะ เพื่อนสามสี่คนน่ะคนละสามสิบบาทนี่ก็ กว่ารถจะติดกว่ารถจะเบาบางก็สามสี่ทุ่ม พอพอกลับบ้านเนี่ยรถมันไม่มีที่ยืนตุ ไม่ใช่ไม่มีที่นั่งนะ โอ้โหมันแย่งกันกลับมันจำเป็นต้องเข้าเทคไง <laughs> พอตึงๆแล้วก็เออมัน มันก็โล่งๆหน่อยใช่ไหมแล้วพอยัดเข้าไปได้ยืนนะตุ <laughs> ยืน กว่าจะถึงบ้านกันโน่นน่ะ สามสี่ทุ่มนะ มันก็ต้องนอนแล้วว่าหกโมงต้องตื่นนะ โอ้บ้านมันอยู่ใกล้ๆมินบุรีนู่น มาทำงานอยู่สีลมเลยคิดดูที่ไกลไหม ถ้าตื่นเช้าก็ ขอร้องก็ ต้องนั่งรถย้อนกลับไป เออแล้วเขาก็ขากลับมากูก็นั่งมานะเสียสองต่อไง <laughs> ชีวิตพอมาเจอหลวงปู่แล้วก็โอ้เจอหลวงพ่อแล้วโชคดีจริงๆเลย กูจะอยู่ทำไมนี่ดีกว่าประมาณนี้แหละ <laughs> ก็เลยเกิดเนี่ย เกิดธรรมเมืองนะเกิดสาขาเกิดทั่วๆไป เกิดได้ยังไงรู้ป่ะ เกิดได้เพราะหลวงตาอยู่กับพระ อยู่กับพระแท้ๆเลยองค์เดียวแท้ๆเลยหลวงปู่ หลวงพ่อท่านบอกเองนึกถึงข้าเนี่ย ข้ามีทุกอย่างนะเองอยากได้อะไร เองอยากรวยยังได้เลย <laughs> เองนึกถึงข้าบ่อยๆเองไม่รู้เรื่องอะไรไม่มีหรอกเพราะข้ามีทั้งโลกและธรรม พอหลวงพ่อท่านเป็นโพธิสัตว์ที่เต็มไง เองนึกพุทธเจ้านะ พุทธเจ้าทำ บารมีท่านรวมแล้วเป็นหนึ่งแล้วเองนึกถึงท่านเองก็เย็นแหละ ไม่มีอะไร ถ้าเองจะเอาบารมีท่านมาใช้เองต้องเข้าไปลึกๆนู่นนะ เองต้องไปตามรอยท่านนะ พอท่านทิ้งรอยไว้ในโลกนะ โน่นแหละโอ้โหก็จะฝึกได้ อย่างหลวงพ่อเนี่ย คุยง่าย มองปั๊บคุยปุ๊บได้เลย หลวงปู่อย่าลืมนะพรุ่งนี้ หวยจะออกแล้วนะครับหลวงพ่อ บอกเทวดาประจำ หน่อยว่ามาเนี้ยแล้วแต่ จริงไหม มีคนถาม เรื่อง เรื่องอะไรนะเรื่องถวาย ร่างกายถวายดวงตาถวายอะไรนะ ถ้ายุคนี้ ถ้าบริจาคก็ดี แต่บริจาคแล้วก็ ชิ้นส่วนที่เราบริจาคไปเนี่ยเอาไปให้ใคร ตัวว่าเอา มีประโยชน์ไหม เออเอาไว้ให้กัน <laughs> เออเอาไปเกิดไปเป็นคนที่เขา สร้างกรรมไม่ดีล่ะ เรามีส่วนไหม เออ <laughs> คิดให้ดีอ่ะเออ เพราะเราไม่รู้เราบริจาคแล้วเนี่ยเข้าไปให้ใครอ่ะ ไม่ใช่เขาไปให้ตาสีตาสาหรือเอาไปให้นักบวชคงไม่ใช่ มันก็เอาไปให้คนมีกระตังนะ <laughs> เพราะเขาต้องการสตังมา มาเพื่อ บริ เพื่อให้สถานคือโรงพยาบาล มีทรัพย์ในการหมุนเวียนนี่เองไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะ ประมาณนั้นแหละ แล้วชิ้นส่วนที่เราเอาไปกับ คนเหล่านั้นมันเป็นยังไงอ่ะ จริงไหมตุ๊ ไกลนะฮะ ท่านหลวงพ่อท่านบอกให้คิดไกลๆอย่าคิดใกล้ ถ้าเองคิดใกล้เองไม่ทำหรอก ถ้าเองคิดไกลๆเนี่ยเองทำแน่นอน ท่านบอกเองคิดเลยว่าชาตินี้ทำแล้วเนี่ยชาติหน้าจะเกิดเลยหรือไม่เกิด โน่นนะ พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ย พิจารณาแล้วเกิดได้กี่ภพชาติ ประมาณเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเนี่ย เองตายเองก็เกิดทำเลยไง ถ้าเองไม่ทำตอนนี้ เองก็ไม่ชำนาญอยู่แล้ว เองกำหนดไม่ได้อยู่แล้ว เห็นชัดๆพอเองไม่เรียนตอนนี้ แกเองก็ไม่เรียน <laughs> ใช่ไหม แต่ไม่เรียนเราจะไปรู้ได้ไง